ไก่วันนี้วันคริสต์มาสเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เด็กๆคะ
มีค่ะป้ายุรอดูได้เลยนะคะมา เด็กๆทุกคนมีเรื่องจะบอก
ว่า
ลุงทอมฝากเงินมาให้ทุกคนคนละห้าร้อย ขอ คิว อาร์ ขอ คิว อาร์ code ขอ คิว อาร์ code เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อคิวต่อคิวต่อคิวต่อ คิว อาร์ ก่อนไอ้ก่อนยังไงยังไง
อาไก่กดเพิ่มศูนย์ทีหลังสักสองสามตัวก็ได้นะอาไก่
ไม่ได้ไม่มีไม่มีค่ะให้ได้แค่นี้แป๊บ เข้าหรือยังคะช่วยบอกด้วย
ยังอาไก่
ส่งก่อนค่ะ เข้าหรือยังคะเข้าหรือยังคะเข้าหรือยังเข้าหรือยัง
ไม่เล่นด้วยละ เข้าแล้วเย้
เย้ มามาคนต่อไปใจเย็นค่ะอย่าอย่าแซงคิวนะคะเด็กๆทั้งหลาย
ลูกตองขออีกรอบ
ยืนก่อนค่ะยืนก่อนค่ะยืนก่อนค่ะเข้าแถวค่ะทำตัวไม่เรียบร้อยไม่ได้นะคะเช็คด้วยนะคะว่าได้หรือเปล่านะคะ ได้แล้วรับทราบด้วยค่ะ ได้ยังคะ มาคนต่อไป
ตัวก็ได้ศูนย์ตัวก็ได้
ส่วนอีกตัวไหม
ศูนย์สักสองสามตัวอาไก่
ปื๊ดเรียบร้อยค่ะ ดีมากค่ะ
ศูนย์สักสามสี่ตัวอะไรอย่างนี้
ขอศูนย์เพิ่มตัวหนึ่งขอศูนย์เพิ่มตัวหนึ่ง
อัพ
งั้นหนูขอด้วยขอห้าร้อยแต่เพิ่มศูนย์อีกสองตัว
อ่ะทุกคนคะรวมตัวแล้ว say thank you to Uncle Tom ด้วยค่ะยาย่ามาเร็ว
Thank you Uncle Tom เย้
ให้เด็กจับก่อนนะ
มีทองไหมคะพี่ ปีนี้มี ไอโฟนสิบสามไหมคะถ้าใครอยากให้แม่ยูนะคะแจก MacBook Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะคะให้
อ่า
น้องโอมแจกอะไรคะ
แจกบุ๊กแม็กครับผม
นี่นะคะ MacBook แม่เอา MacBook มานะคะนี่เป็นรางวัลใหญ่
อ่า
ไปเรียนต่ออายุโอเคเองพี่เกด ไป โอ้ยแม่ได้ว่า
อันนี้เราจับทีเดียวเลยใช่ไหมฮะ
จับจับแล้วเราแกะพร้อมกัน
เอ
อ๋อจัดทีเดียวไปเลยอ่ะจัดแล้วไปยังไม่ต้อง
อ เออ
ไปมาต่อหนู
แกะยังไม่ต้องแกะ
ไม่ไปมาช้าดิมาจอด
มาแล้ว
อ้าว
ตามอายุตามอายุ
เหมือนกันเลย
ยังไม่ให้แกะนะ
น้ำแก่นะ
เลขอะไรคะ
เจ็ด สิบเก้า
สี
สิบเก้าแล้ว
่ จริง
แล้วไม่ได้ของพี่คนนี้
เออ
โอเค ได้เงินด้วย
โอ้
ได้อะไร ได้หมวกฟิล่าค่ะไหนดูหน่อยค่ะหมวก
ไม่ได้อะไร
เฮ้ยดูดูไงดูดูไง เอาละ
สอง
หนึ่ง
ได้ตัวอะไรอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ เปิดดิอิงตินได้ของใครคะ ค่ะให้หน่อย ได้ของพี่โพนี่พี่โพนี่ให้อะไรอ่ะ
ให้น้องหมี
ไอแฟร์อิงติงกับแพนด้า
อ่ะแกะให้หน่อย
หนูแกะให้หนูแกะให้ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่แกะ แม่ พี่แกะก็ได้พี่แกะก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในแตกนะเดี๋ยวข้างในแตก
ไม่รู้
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ